สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้าก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหุ้นสามรัฐเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ดาวโจนส์เนาะค่ะเนาะของวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะเนาะแล้วก็สวัสดีอ่า สมาชิกที่อยู่ทาง YouTube นำเนาะค่ะเนาะแล้วก็อ่าสายหุ้นทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายคนเนาะค่ะเนาะเพิ่นรอคอยเนาะค่ะเนาะก็มื้อนี้ มาลงหวยหุ้นให้เนาะค่ะ อ่าของสามรัฐแล้วก็ดาวโจนส์เนาะพี่น้องเนาะอยู่ในกลุ่มของเราก็เข้าดีดีพี่น้องเข้าสี่มื้อติดแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าสามรัฐแล้วก็ดาวโจนส์ของเราเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันอ่าสมาชิกทาง YouTube นำเนาะค่ะเนาะก็สิได้อ่า ได้คืนจากฮานอยเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ฮานอยเราก็ ผีเข้าผีออกเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าแน่หลุดแน่เนาะค่ะ เราก็มาเบิ่งแนวทางอ่าหวยหุ้นเนาะพี่น้องสามรัฐกันก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิปังบ่มื้อนี้ ก็ลองอ่าลงเบิ่ง สามสี่มื้อก็เข้าติดกันสี่มื้อเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะก็มื้อเช้านี้ก็ลงฮานอยไปให้เปิดโตมื้อแรกก็เขินๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เคยออกกล้องจักเที่ยเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าเว้ากลับไปกลับมาวกไปวกมามันเขินนะพี่น้องก็ขออภัยอย่างสูงเนาะค่ะมันเขินเนาะค่ะเนาะบ่เคย บ่เคยอ่า เอาหน้าออกเนาะเที่ยเนาะพี่น้องเนาะก็ขออภัย ก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเว้าวกไปวกมาอีกเนาะค่ะก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะสำหรับการเว้าวกไปวกมาเนาะพี่น้อง ลิ้นพันกันล่ะเห็นบ่ เราก็มาเบิ่งอ่า รัสเซียเลยเนาะพี่น้องสามรัฐเอารัสเซียก่อนเลยเนาะค่ะเนาะ รัสเซีย บ่รู้อันใดมันก่อนมันหลังกันเนาะพี่น้องพี่น้องก็เอาไปเอ่อ แยกกันเอาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแยกกันเอา รัสเซียเด่นเนาะค่ะเนาะ หนึ่งกับสองเนาะค่ะ อ่าเมื่อกี้อ่าอียิปต์เราก็เข้าเนาะพี่น้อง หนึ่งเก้าเจ็ดบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ หนึ่งกับสองอ่าตัวเจาะเราก็จะมีอ่า หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ หนึ่งเก้าเนาะค่ะ สองเราก็จะมี สองศูนย์ สองสาม แล้วก็ สามศูนย์เนาะพี่น้องอ่า สามศูนย์ สองแปดเนาะค่ะ อ่าอันนี้ก็คือรัสเซียเนาะค่ะเนาะต่อมาก็เป็นอ่า อังกฤษเนาะค่ะเนาะอังกฤษ อังกฤษเด่น อ่า อังกฤษเด่นอิหยังว่า ศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้าเนาะค่ะเนาะ เราก็จะมี ศูนย์แปดเนาะพี่น้อง ศูนย์แปด ศูนย์เก้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองเนาะค่ะ เก้าเราก็จะมี เก้าแปด อันนี้คือตัวเจาะเลยเนาะค่ะเนาะ เก้าหนึ่ง แล้วก็ แปดหนึ่งเนาะค่ะ แปดหนึ่ง นะคะเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสามนะคะ ต่อมาก็จะแม่น เอ่อ เยอรมัน เยอรมัน เยอรมันเด่นเนาะค่ะ เยอรมันเด่น สี่กับห้าเนาะพี่น้อง อืม จะมี สี่สาม สี่ห้า สี่หก เจ็ดเก้า อันข้างล่างนี่คือหมู่ตัวเสริมเนาะค่ะ ก็เอามาใส่ไว้เนาะค่ะเนาะ ต่อมาหาก็จะเป็นห้าสาม ห้าหกเนาะค่ะเนาะ สามหกเนาะค่ะ อ่า สามหก แล้วก็ หนึ่งเก้า สองตัวนี้คือตัว ตัวกันเนาะค่ะเนาะ ก็เอามาใส่กันไว้เนาะพี่น้อง เพื่อมันมาเนาะค่ะเนาะ กะอังกฤษกับเยอรมันนี่มันชอบออกนำกันเด้อพี่น้อง มันออกตามกันเนาะค่ะเนาะ คันมันบ่มาตัวเดียวกันมันก็เกินกันอยู่ประมาณแต้มหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สังเกตมึง แต่ว่ามันก็สิแทงบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันออกไล่ๆกันเนาะค่ะ ต่อมาเรามาเบิ่งดาวโจนส์เนาะพี่น้อง ดาวโจนส์ ดาวโจนส์เด่น หุ้นยามมื้อเช้าลง ลงบ่ทันก็สิได้ลงให้แต่ยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง เพราะว่าอั่น หุ้นหมู่นี้มันเข้าอยู่เนาะค่ะเนาะ สามรัฐเราแล้วก็ดาวโจนส์มันเข้าดีอยู่เนาะค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งปันให้มาลงให้เนาะค่ะ สำหรับอันนี้จีนหรือว่าอิหยังจั่งซี้มันก็เข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดคลิปบ่ทันเนาะค่ะ ห้ากับหกเนาะค่ะเนาะ ดาวโจนส์เด่นห้ากับหก ก็จะมี อ่า ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ดเนาะค่ะ ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด หกสี่ หกเจ็ดเนาะค่ะเนาะ สี่เจ็ด อ่า เมื่อวานนี้อัน ดาวมันออก สามห้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะ สามห้าเจ็ด กับเจ็ดหนึ่งมันออกตัวเก่าอะวนไปวนมาเนาะพี่น้อง เฮาก็กันก็ได้เนาะ เจ็ดสอง ห้าเจ็ด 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 แล้วก็ หกเจ็ดก็ไปแล้วเนาะพี่น้อง ห้าแปดละกัน กันไว้เนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ก็คือ อ่า แนวทางหวยหุ้นสามรัฐ แล้วก็ดาวโจนส์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ คือตัวเจาะของเฮาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัว ตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ ก็คันผู้ใดมักรูดก็รูดเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากรูดสิได้ ได้ทุกรอบเลยเนาะพี่น้อง นี่คือตัวเด่น อันรูดเอาผู้ใดงบหลายก็รูดเอาได้ทุกรอบเนาะพี่น้อง เข้าดีคักเนาะค่ะเนาะ ก็ตัวเจาะมันก็เข้าอยู่คือกันเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิได้แต่แค่ว่า อ่า บ่สองตัวบนกับสองตัวล่างเนาะค่ะเนาะ ก็อาจสิฟุกแหน่กับบนล่างจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็รูดก็มีเปอร์เซ็นต์ได้ดีกว่าเนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รอคอยแล้วก็ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยอย่างสูงเนาะค่ะ ก็มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดถูกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ สิขอบคุณอย่างสูงเลยเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนมาลุ้นกันคืนนี้ให้เข้าเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีจ้า